สำหรับในช่วงนี้เราอยู่หน้าวัดไพสนนะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ วัดแห่งหนึ่งในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ที่ขึ้นชื่อนะครับ ดูประตูทางเข้านะครับ ประตูโขง ประตูโขงทางเข้าวัดนะครับตัวนี้นะครับ แน่นอนนะครับเออวัด ไพสนนะครับ เพราะว่ามีแต่ต้นไม้ต้นเบ้อเริ่มเลยนะต้นใหญ่ๆตามมาก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ขณะนี้ เข้าไปในบริเวณวัดกันแล้วนะครับ วัดกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ ดูนะครับมาดูต้นไม้ที่ใหญ่ๆนะครับ เป็นบริเวณกว้าง บริเวณกว้างมากนะครับ ท่านผู้ชม มาดูครับขณะนี้ทางเจ้าอาวาสวัด เอ่อ ได้ให้ทางพระแล้วก็ทางญาติโยมนะครับทำความสะอาดเกี่ยวกับวัดกันอยู่นะครับ พื้นที่วัดนะครับเป็น บริเวณลานจอดรถนะครับ ดูต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้นะครับ ต้นไม้ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับสูงใหญ่มากนะครับ สูงมากนะครับ เป็นต้นไม้ที่สูงลิ่วนะครับสูงประมาณห้าสิบเมตรนะครับความสูงนะครับดูนะครับ ที่วัดป่าเออที่วัดไพสนปลวกแดง อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ เป็นบริเวณพื้นที่ ที่กว้างขวางมากนะครับนี่ก็คือประตู ทางเข้าในวัดนะครับวัดไพสนนะครับ พี่น้องทุกท่านที่อยากจะมา สักการะมาไหว้มาทำ พิธีทางศาสนาก็ มากันได้นะครับสถานที่ร่มรื่นนะครับ สถานที่ กว้างขวางมากนะครับ บริเวณนี้มีแต่ต้นไม้นะครับต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ต้นสนนะครับต้นสนใหญ่ วัดไพสนปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ สำหรับในช่วงนี้ ทาง พระลูกวัดก็ทำความสะอาดพื้นที่ปัดกวาดนะครับ แล้วก็ ญาติโยมก็มาช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถมั่งหรือใครๆนะครับทำความสะอาดช่วยกัน เพราะว่ามันเป็นพื้นที่บริเวณกว้างมากนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ วัดไพสน ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ อยู่ ใกล้กับสถานีตำรวจแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงพัก ตำรวจปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ สำหรับในช่วงนี้กำลังถ่ายให้ท่านดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ทางเข้านะครับ พื้นที่ทางเข้า พื้นที่ทางเข้าก็เป็นพื้นที่ลาดยางนะครับต้นไม้ใหญ่สองข้างทางนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็เป็น โรงทำ อาหารหรือว่าขายข้าวขายของเครื่องบูชงบูชาของทางญาติโยมนะ ที่วัดปลวกแดงนะวัดวัดไพสนต์ปลวกแดงครับ ดูทางเข้านะครับ แน่นอน ดูทางเข้าโออาใหญ่โตมากนะครับ ทางเข้าวัดไพสน ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นเวลาเริ่มจะ หกโมงเย็นแล้วนะครับ ทำให้ท่านได้ดูกันนะครับ รถเยอะนะครับช่วงเย็นพนักงานเลิกงาน อะไรต่างๆนะครับ ต้นกล้วยไม้สวยๆนะครับ นี่นะครับ ต้นกล้วยไม้สวยๆที่วัดไพสน ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ นี่เป็นสถานที่จอดรถภายในวัดนะครับ สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านก็ ขอ อ ให้ subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องหนุ่มอุบลคนระยองนะครับช่องหนุ่มอุบลคนระยองสวัสดีครับ